โอ้ อีกสักครู่นะ จะมิกแล้วครับทุกคน จะถึงปลั๊กไฟแล้วครับ ปลั๊กไฟนี่อยู่ระดับเอวนะเนี่ย มิกหมดเลยอ่ะ แม่ระวังเนอะ ค่อยๆเดินครับ เคาน์เตอร์คือไปแล้ว ดูถึงเอวอ่ะทุกคนเนี่ย แม่ค่อยๆเดิน ว้าปลั๊กไฟแม่ ปลั๊กไฟน่าจะอยู่ตรงเนี้ย เบาใจหน่อยถ้าปลั๊กไฟอยู่บนบ้านอ่ะแม่เอ้ย นี่ นิดนึงอ่ะมันเอาขึ้นตามไปนิดนึง
เขาบอกว่ามันจะมาเรื่อยๆว่ามันไม่หยุดมันมาจากไหนน้ำเนี่ยจะไปโทรถามมันก่อน
ก็ใช่ไงเนี่ย
เดี๋ยวจะไปโทรศัพท์ถามมันก่อน้นะว่าใครปล่อยน้ำมา
โอ ทุกคน จะมิกปลั๊กไฟผมอีกรอบหนึ่งแล้วอ่ะนี่เพิ่งเปลี่ยนไปสองวันนี่เองอ่ะ โอ้ ดู ตู้จากตู้โชว์กลายเป็นตู้รองเท้านี่ ชื่อเหมาชื่อ เดี๋ยวนี้อีจู่เอวมาแล้วชื่อ เอาโลถังขยะอยู่บนคีนวดเท้านี่ ตู้เย็นเหรอฮะ อีบอล่าโกสีกาถ่ายเหรออีบอโกสีล่อ โกสีโกติโกติฮะ โอ้แม่ ว่ายน้ำไปเลยเอาห่วงยางไหมครับ เอาห่วงยางไหมแม่
ไม่เป็นไร ช่วยด้วย น้ำลึก ยายตัวเตี้ยของเขาน้ำท่วมยายเลย
เราต้องปิดประตูไหมเนี่ยทุกคน โอ้ตาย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 พี่น้องครับ โอ้ แม่มีรถผ่านมาไหมครับ
มันรู้เรื่องหรือเปล่าไม่เคยได้รับของ
โอ้
ไม่มีใครมาเกิดหรอกเจ๊สงสัยต้องไปข้างบนแหละไป
อยู่แถวนั้นแหละ
แถวนั้นเลยไง
โอ้ ตอนนี้ โชเฟอร์ของผมกำลังจะมิดน้ำนะครับ โชเฟอร์อันแสนรักของผม กำลังจะมิดน้ำ โอ้โห เป็นทะเลสาบไปเลยแล้ว นะครับฟีนิกซ์มาสซาจ โอ้แม่ แม่ แม่
ถ่าย
แม่ แม่จะจมหัวแล้ว เอ้ย พลิกวิกฤตให้เป็นโอกาสโปรดยิ้มเข้าไว้เออจะเอื้อเยอะหรอจะเอื้อหรอ ลาหาจะแช่เยอะหรออยู่นะลูก เอ้ย แม่กู เล่นใหญ่แล้วสระว่ายน้ำส่วนตัว เออนี่ครับ
ไม่มีใครปั่นเลยแม่
แม่เมื่อวานแม่เอาไหน
แม่แม่เราเราเดินไปเอานู่นดีกว่าหน้าปากซอยไป
หน้าปากซอยไหน
หน้าปากซอยหน้าเซเว่นฮะ
บ้าแล้วมันลึกมากเลยนะ
เออ
ไม่รู้จะทำยังไงแล้วเครียดไม่มีใครใส่รองเท้าเลยเนาะ
แม่มีใส่อยู่คนเดียว
เนาะ
อ่ะทีนี้นะเว้ยมันมันเด็ก
เนาะรองเท้าหนูเลยอ่ะ
มา มา
เราจำใจอีคอนเบียเจชมาหรออยู่นะโหลยอีคอนเบียเจชมามาจยังงาหรอ อีคอนเบียเจชมาหรอ อีคอนเบียเจชมาอยู่ฮะมาโดอยู่ฮะยาโบซางหรอที่หนึ่งไง เอ้
ลอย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 
เอ้ ก็เยื่อเนี่ยยะ
โยกระโยละตากระนะอ๋อกระนะมาเด้
ครับ โอ้โห ก็มาถ่ายหน้า
ทำไม
ถ่ายรูปมุมนี้สวยดีนะถ่ายรูปอะ
ค่อย แม่ตรงนั้นมันค่อนข้างลึกครับ
ก็เหนียวก็เหนียวจะจุกกับแบบนี้คือไม่ได้แม่พอ
หรือ
จุกแบบนี้เหนียว
ลอยขึ้นมาจริงๆจะรู้สึกได้ยังไง
แม่ไปถูกอยู่อู้นี่ทิ้งแม่เหรอ
ไม่ใช่ น้ำจะพัดแกไปอ่ะ
เดี๋ยวเจเจตะเกียกตะกายไปเอง โอ้แม่
มันมาแรงนะน่ะเห็นไหม
เราน่าจะมีเรือเนาะอนาคตเดี๋ยวเราเรือซื้อเรือไว้บนบ้านดีกว่า นะ
ยางแล้วหัวยาง
อนาคตนะเราต้องมีเรือเตรียมไว้นะทุกคน เนี่ย
อารมณ์
มีใครมาไหมอ่ะที่เอามาเอื้องไงหอมาพี่เลี้ยงไงอีจูมาพี่เลี้ยงอ่ะก็ชิบเยอะเลย
ของกลิ้นเนี่ย
ฟังแม่ไม่รู้โฟกัสอะ
ไม่รู้อ่ะแม่
มันจะท่วมหน้าอกแล้ว
โยนกันทำไมขยะเยอะ อย่าทำแบบนั้นเมืองไทยนะ
แม่สู้ เออ
ไม่ได้หรอกไม่ไปแล้วไม่เป็นไร
น้ำมันแรงนะนี่
พ่อจะมาหานี่เอาไม่มีรถสักคันเลยเหรอ
อ่ะ
ไม่ไม่ได้หรอกดูเจดีสูงขนาดนั้นน่ะ
น้ำมันแรงนะน้ำแรง
โอ้กะละมังบ้านใครมูลมาแล้วน่ะ กะละมังบ้านใครครับมาเอาเก็บไปด้วย โอ้บูจ่ายิงอะไรอะจียาวบูจ่ายิงอะไร
น้องน้องน้องเดินเนี่ยใช่ไหมน้องนก น้องนกถ่ายรูปอย่าอย่าว่าแต่ยายว่ายน้ำเลยโน่นเขาว่ายน้ำอยู่ไฟแดงนั่น ถ่ายรูปอยู่เหรอ ไม่เชื่อนะโกหกกันนะ
งาถ่ายรูปไปด้วยถ่ายวิดีโอไปด้วยไง ไปดึงอะไรอ่ะชออาเจบุงอะไรชื่อบุเรงอ่ะ
อุ้ยอุ้ย
เฮ้ย
อุ้ย
เฮ้ย
อุ้ย
ไว้
บ่มือตื้อไหมดิ
โอ้
บ่มือตื้อเมียดิ
โอ้我个东西呢？
มีจาระเบิดละเมียดิ
นู่นน่ะบ้านหลังโน้นน่ะ
我个东西呢？
ล้างหน่อยแม่
นู่นน่ะ
不破了，
ไหน
น้องน้องน้องหนีนะอันตราย
ไม่ใช่มั้งแม่
不破呢都忙个不？
ไม่ได้ยังไงล่ะ
เสียงมันมาจากทางนี้นะ
เขาไม่เอาคัทเอาท์ลงอ่ะ
不破就不破我了，不破嘛？
ไม่หมักไว้นี่ไว้จะขึ้นไปสอบไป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 เขาทบแล้วเดี๋ยวมาตามกระแสน้ำ
อืม
เออไปไปเข้าบ้านเข้าบ้านไปกินมาม่าเอา อ่าว่ายน้ำกันเลยพวกมึงกูก็ว่ายเหมือนกัน
อืม อีจุดดังเลยมีมาไงยังอะเด อีจุดดังตัมเบียวจีแม่เด ยิมพาจาจาดอแม่แฮ ลอกกมาปีชอ กามาเทนามือ จากถนนที่สะสวยนะครับเป็นถนนย่านเศรษฐกิจย่านช้างคลานถนนประชาสัมพันธ์แล้วก็ถนน ถนนละแกง ถนนช้างคลานนะครับ นี่ ถนนเจริญประเทศเนี่ยไปหมดเลยนะทุกคน เอาโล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 อีดูดูดูชงาหรอ มีจาระเบอระเบอมีจาระเบอทุระเบอมีจาชอทุชอและชอชอ กาละเบอเมียนี่ภาษามอเมียดูดูดูดาชอเมีย ใช่ แม่อย่าเพิ่งไปอยู่เป็นเพื่อนก่อน หอย ลอลีเนี่ยมาเชิญใจยังไงดิ อยู่นี่เด้อใช่
รถก็มาไม่ได้มันต้องมาเอาเรือมา
ใช่ ใช่อีจุชาชาเยอะเมียมันก็ยังไงใช่ อีจุเยอะละจริงๆอ่ะจริงๆเนาะแม่เนาะ
อืม
โรงแรมน่าจะเอากระสอบมากั้นตรงนี้เนาะ
ไม่อยู่ลูกไม่อยู่มันเข้าหลังคาว่าเขาไม่ได้อยู่ลูกลงทุนเยอะ
อืม ใช่ อ่ะบอบอแต่มีเยอะโลเคเค等有几没โลเคเค等有几没
แนน
จีจะน่าจีจีงาเมา อ่ะโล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 ชาชาเอ็มงไงชาชาเอ็มงไง
ไปไหนล่ะเนาะ
ไอ้พวกนั้นก็รออย่างเดียวแม่ รอของที่ลอยมา
ก็เดินไปกับแม่เลย
<coughs> เนี่ย ไม่ไม่ไม่มันเหมือนอันนี้มาแม่ เฮ้ย ฮัลโหลโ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 ล ไฟช็อตแล้วแม่
ก็เขาต้องเตรียมพร้อมเหมือนแม่บอกลูกนะเอาคัทเอาท์ลงสับคัทเอาท์ลงหมดเลย เพราะว่าน้ำมันเป็น
ไม่ของเรามันเป็นระบบสามเฟสแม่ไม่เป็นอะไร
นั่นแหละ
เพราะว่าทำดีแล้วไงรอบนี้คือ
เพราะว่าลูกทำไฟตลอดไงเพราะว่ากลัวเขาแม่บอกว่าลูกอย่าหิ้วมาลูกก็จะหิ้วมาทำไมวะแม่ช่วยลูกไม่ได้คือมันเปียกอะ ลูกก็บอกว่าโทรศัพท์อยู่ในนั้นแทนที่ลูกจะเอาใบหนึ่งที่เป็นใส่แต่โทรศัพท์ของอะไรไม่ต้องเอามามันเปียก
นี่จุดมีมาเกิดสัญญาณมาเอา
อืมลูกก็ชอบดื้ออะ
โอ้นะเมื่อกี้ไม่น่าเอามาเลยกู
มันตอนนี้มันเอาอะไรไปได้น่ะส่วนมันง่ายอีกอันขนมาทำความสะอาดแล้วคือ
มันบ้าเนาะ
ก็ไม่อยากจะพูดแต่ว่าเราไปพูดเราก็ด่าเขาไม่ได้ ปล่อยไป
ใช่เจ๊เจ๊ถึงบอกไงว่านก ไม่ต้องไปพูดอะไรกับเขาเยอะ
ทำดี
ล่อนกก็
น้องมันโมโหมันอย่างนั้นนะนี่โมโหไม่ได้นะลูก
คือเราต้อง
ลูกต้องรู้นิสัยเฮียลูก
เราคนปกติเราต้องเข้าใจเขามากๆเขาผิดปกติเราให้งานให้การเขาเขาก็
ใช่ใช่
เราได้บุญอ่ะแม่เข้าใจไหมอยากได้บุญไหม
แม่เข้าใจลูกนะทุกอย่างที่ลูกทำแม่เข้าใจ แต่ครั้นี้น้องอ่ะ <coughs> เวลามันดีมันก็ดีดีนะเวลามันโมโหมันไม่ได้นะอีเนี่ยมันเป็นยักษ์นะ <laughs> มันดีมันดีดีนะ มันดีที่สุดเลยอะเหมือนแม่กวนอิมเลยอะแต่มีปางหนึ่งที่มันเป็นยักษ์อะลูก <laughs> ต้องเข้าใจ หายไปแล้วอีพวกนี้เข้าบ้านเงียบเลย
กลับบ้านก็ไม่ได้ทั้งทำยังไงพี่น้อง
<laughs> ข้างหน้ากับกล่องโฟมไว้ <laughs> ไปถึงไหนล่ะไปถึงไหนล่ะ
ถ้าทำไม่ต้องโค้ไม่ตาย
เออ
ตายของ
<laughs> ไปถึงไหน
เอาไปซื้อไอ้หนมให้คนป่วยติดเตียง
เออไปไป
เจ้า
เซเว่นยังเปิดอยู่พี่น่ะ
น่ะแค่นั้นอ่ะ
แต่อันนั้นมันอ่าลึกหน่อยเนอะระวังนะตะกี้ฮั่นนั่นระเบิดหม้อแปลงมันระเบิดเนอะ
เปิดระเบิดตรงที่ไอ้ตรงข้ามรถบิ๊กไบค์ก็เดียวน่ะ
เออ
อ๋อ
เจ้าสองสามรอบแล้วน่ะ
เออเออไปดีๆนะตัวเอง
แม่ก็เลยอ้วนเออแม่ก็เลยอ้อมมานี่
เออ เออเห็นไหมเด็กไก่ไม่ได้ยิน
เห็นตรงโน้นตาย
ไปดีๆนะไปดีๆนะ
เจ้าครับ
ค่ะ แย่ไม่ยากเลยแม่แม่เลย
ยิ้วไปใส่เลยไหม
เจ้าแม่ธรณีเจ้าที่เจ้าทางเอ้ยอย่าลงโทษให้เลย เสร็จแล้วพี่สาวบอกว่าทำไมมันเป็นมวลน้ำมันมาเรื่อยๆเรื่อยๆอะน้อง ขั้นที่สี่แล้วพี่โอ๊ยตายแล้วลูกเอ้ย ทำไงล่ะ ไอ้เจ้าของร้านก็ร้องเพลงอยู่ทั้งคืนแล้วพี่มันภูมิใจ
อืม บิวเจแม่เลยบิวเจแม่เลย หนูบาอาจิพาโปโดนาแฮกาพยาบีกาพยาจัง โอ้เดี๋ยวดูแลพาไง
เอาเอานี่ดีๆแล้วก็เอาสายมาผูกกับเราผูกเอาไว้ไว้ใจไม่ได้เออผูกเอาไว้
เดี๋ยวดูแลไง
อย่าประมาทมันหล่นลงไปจมน้ำ แล้วก็ ต้องให้ ให้ใจกับมันให้มันปลอดภัยไอ้ใครเอาถังลอยน้ำมา
โอ้ยจะไปเอาอ่ะแค่ไปเอา จะเต้นติ๊กตอก ติ๊กตอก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 ติ๊ก
ผีเอ๋ยลอยตามน้ำมาไม่ได้นุ่งผ้าสะดือแหลมเปียก
คุณลุง
เอาหอบไม่รู้เหรอว่าน้ำท่วมอ่ะ
เจ้ อันนี้อภิบาป้ายโรงแรมก็จะปีนดาถ้ายงอะไรแห่พี่ โรงแรมแบบรอแม่ทำอย่างนี้สู้ไหม
สู้ไหมสู้สู้ทุกคนถึงเวลาสู้แล้ว
สู้ อืม ใช่ ก็อีน่ามันน่ารักงาหรอตรงนี้ถึงคอคุณยายนะ
คุณยายว่ายน้ำให้ดูก็ได้
เออยายว่ายน้ำให้ดูแล้วอ่ะ
อันนี้ลงไปนะ
ระวังต้นไม้แม่
จมหายไปเลยค่ะท่านผู้ชม
แม่ไปเรียนว่ายน้ำมาจากไหนอ่ะ
ว่ายไปเลยค่ะว่ายไปเลย
เออ <laughs> แม่ว่ายไปว่ายกลับเนอะไม่ต้องไม่ต้องหยุดนะเดี๋ยวมันในนี่นะเดี๋ยวมันจมเนอะ
เออ เนี่ยมันลึกมากลึกมากลึกมากเลยเราไปไม่ได้เลยเราตัวเล็กเราเลยว่ายไป
โอ้ แม่แล้ววะ
ไม่ไม่ได้ยกมือไหว้นะว่ายไปจริงๆเออ
<coughs> เออเนี่ยแม่ ให้เพื่อนๆที่ไลฟ์สดเขาดูหน่อย <laughs> คุณยายแม่ระวังน้ำเข้าปากเนอะ <laughs> ห้ามเด็ดขาดห้ามหัวเราะปิดปากไว้ก่อน
เออ
เออ <laughs> แม่เออ
น้องที่โรงแรมมามือปิดปากหัวเราะ
โอ้แม่ตะไคร้นี่ตะแกรงอะไรอย่างมาโอ้โหนี่
โอ้โหมันลอยไปแป๊บเดียวเองนะจมไปหายแล้ว
ใช่ครับ
เอาอะไรมาเจ๊เจ๊
ตะแกรงไม้อะไรไม่รู้อะเอาไปก้านบ้านเราบอ
ตะแคร่ลูก
หืม มันคืออะไรอะ
ตะแคร่โต๊ะอ่ะ
ไม่ใช่โต๊ะนะแม่ มันเหมือนเป็นตู้ไฟอะ
ไม่ใช่เหรอ
เออ
มันเป็นแผ่นโฆษณา
เราไปทำเป็นแผ่นแผ่นมาไอ้นี่ไหมอะ
แผ่นโฆษณา
แพรแพรอะแพรอะ
เออเออ
มันไปเอาไม่ได้นะแม่มันสูง
แผ่นโฆษณา มันเป็นเหล็กนะ
ไม่ต้องปล่อยมันเถอะมันเป็นไม้มันเป็นไม้เปล่า
มันเป็นเหล็ก
มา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 
ลูกลูกมันมีขาลอยนะ ลูกมีขาลอยว่ะ
อุ้ยมันสวยนะ
เอาจับดูก่อนมันเป็นโต๊ะ
มันไม่ได้มันไม่ได้มันเป็นเหล็ก โอ้ย
อะไรวะ
ปวดขี้ก็ปวดขี้เนี่ยเดี๋ยวกูปล่อยนี่แม่งเลยนี่
ขี้ไปเลยถอดออกแล้วก็เบ่งขี้
เออ
ลูกลูกก็ทำอย่างเงี้ย ลูกก็เดินไปเรื่อยๆมันก็ขี้หลุดออกมันก็ไปเรื่อยๆไปกับน้ำน้ำมันเหมือนเด้อลูกจะไปรอนะ
ดูไอ้อันนั้นดูไอ้อันนั้นเดินอยู่นั่นใส่เสื้อสีแดง <laughs> ดูครับทุกคนช้างคานไม่เหลืออะไรเลยอ่ะเอ้ยต้องยิ้มอย่างเดียวอ่ะต้องสู้อ่ะ
ลูกลูกก็เดินไปเรื่อยๆดึงขากางเกงไว้อย่างเงี้ย ดึงขากางเกงมันอ้าไว้ลูกก็ดึงมาทางตูดอย่างนี้ก็ปล่อยปื๊ด
แล้วน้ำมันไม่เข้าตูดเหรอแม่
มันไม่เป็นไรมันไม่มีอะไรหรอกเพราะว่าเราเก่งกว่าตัวตัวเชื้อโรค เชื้อโรคมันตัวเล็กกว่าเรา
อาโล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 มาพัดเดจัดเดดยังไงเมา
เขาเตือนเอาไว้นะ เขาเตือนเอาไว้เขาบอกว่า
อีจุนในตังเบียวยังไงใช่
ถ้าน้ำมันท่วมที่ เอ่อเมือง อั้นเฝออั้นอะไรนะ
มาแล้วรถทหารมาละ
มาแล้วก็คือได้กินล่ะ
ได้กินของละ
เออต้องยืนรออยู่นี่แหละ ต้องใช้เวลารอนิดนึง
อืม ป้าจิมอลังเหรอ
เออ มารับผู้โดยสารน้องเนี่ย <laughs> พวกนั้นหัวเราะ <laughs> ให้รู้ทุกข์รู้สึก
แล้วเครื่องมันไม่พังเหรอแม่จริงๆงงมากเลยมันเป็น
นน
ไม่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 รถยนต์อะรถเนี่ย
อ๋อเขาเป็นไอ้นี่ เขารถ รถ พี ไอ พีรถอะไรนะ
มันมาแล้วแม่มันกลับมาแล้ว
เออปล่อยมันเถอะลูกมันให้มันคิดเอา มันคิดไม่ได้ก็เดินกลับไปกลับมาก็ ไอเขาเรียกอะไรนะรถทหารนี่ ไออะไร อะไรซีซีรถอะชื่อมันอะเขาทำเป็น
ไม่ใช่เมื่อคืนมันก็จมตรงนั้นแหละแล้วมันจะมาทำไม
มันจมก็ไม่เป็นไรมันก็ช่วยกันไปไง ไอ้คนขับมันจะหายใจได้ <laughs> ไอ้คนขับรถจะหายใจได้ไหม เออพนักงานโรงแรมมันหัวเราะด้วย
ดูดิถังแก๊สมันยังลอยมาเลยพวกนั้นมันถืออยู่นะ
อืม อ่ะมันก็ว่ายน้ำไปมันเหมือนแม่ไหมเห็นไหม
มันมันตามเก็บหมดนะนะน้องพวกเนี้ย ใช่อาชงเมียวโอไกเหมา อาชงนิ้วนิ้วในบูบูเออเดอบ้าบ้าเออ โอ้ไง อันที่ยมือที่หัวยางอะไรเออยุทธานเนี่ยเกิดแล้วหรอ อ๋อโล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  ช่างมันเถอะเนาะแม่น้องของเราก็เนาะ
ใช่
เราเอาคัดเอาลงละอะไรลง
เราเราไม่ได้เสียหายมากหรอกลูกเราเก็บของเรา เตรียมพร้อม ไม่ต้องไปเสียใจเพราะว่า ข้าวของอะไรบางอย่างเราทิ้งก็ทิ้งไปไม่เป็นไรเราก็ซื้อใหม่ เดี๋ยวเทวดาเจ้าที่เจ้าทางเขาก็สงสารเราเองแหละ
คนขับนี่มันจะมีความรู้ไหมเนี่ย
ไม่รู้มัน
มันจะเอารถคันเป็น
ไอ้รถของทหารนี่นะเขาเป็นอย่างนี้แหละในสงครามโลกเขาก็ไป
หลายล้านเป็นสิบล้านเป็นหลายล้านเนี่ยมันเอามาเพื่ออะไรไม่เข้าใจเหมือนกันมันมันเอามาลุย
มาช่วยประชาชนแต่มันไปไม่ได้มันก็อยู่อย่าง
แต่พูดถึงบูลลี่โฮเทลนี่มันไม่เข้านะแม่แม่ว่าไหม
ใครบอกลูก
เห็นไม่ไม่ไม่ถ้ามันเข้าอยู่อ่ะเราก็เห็นเห็นไหมเก้าอี้มันยังวางไว้แค่นั้นเอง
มันเก็บไปไม่ได้ลูกเข้าใจยังมันท่วมไปหมด มันก็ขึ้นข้างบนเหมือนพวกเราแหละลูกอย่ามอง อันนี้ก็เก็บขึ้นข้างบนหมดแล้วเห็นไหมมีเป็นบางอย่างที่มันตั้งเอาไว้เห็นไหม
อืม
อืม มันไม่มีรอดหรอกลูกไม่รอดสักคนนึงอืม
ดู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  มันจะฝ่าดง
มาได้เพราะว่า
น้ำเชี่ยวขนาดนี้
รถไอ้ของทหารนี่นะเขาไปได้หมดไม่งั้นเขาจะสู้สงครามได้เหรอลูกเขาสร้างมาล้อมันก็เป็นเหล็กเขาไม่ได้เป็นล้อยางเหมือนเราเออแม่นี่อยู่อยู่แถวธัญบุรีนี่แม่รู้เพราะว่าแม่เคยไปตอนเขาฆ่ากันพฤษภาธมิฬอะไรแม่ก็ไปร่วมกับเขาหมดแหละ
เอาลงคันนี้มาสองคนไม่รู้ตายนะ
อ่า อืม
เนาะ
อ่ารถจะมาซัดเราไหมลูกแม่แม่ไปหาที่เกาะ
ใช่แม่ขึ้นไปบนนู้นเลยเอาโหลหลีมอลานะเดเจงอะเหมาโหลีที่มอลาเดฮะอืมเมียแต่มาเดเมียแต่เดยาเจงอะยาเจงอะ